สองสาวเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยนะครับ เดินทาง <laughs> เดินทางมาจากจังหวัดไหนกันน่ะ สารคาม เพื่อมามากรุงเทพก่อน แล้วก็นั่งรถทัวร์มาที่นี่อยู่จังหวัด น่าน มีความพยายามอย่างสูงนะฮะ พ่อแม่ต้องภูมิใจแน่นอน พ่อแม่ยังไม่รู้ <laughs> ใช่ค่ะ น้องดาว อ๋อ น้องดาวน้องวัน มาทำบ่อยไหม อ๋อ แสดงว่าเคยเคยมาบ้างเหมือนกัน ประสบการณ์เยอะแล้ว ทาสวยเลย เราเร่งมือเพื่ออะไรครับเนี่ย จะไปเล่นน้ำนะครับ ไม่ไม่ได้เร่งมือเพราะว่าเราเรารักเด็กหรือรักโรงเรียน <laughs> เพราะว่าเราต้องไปเล่นน้ำนะครับ เราอยากไปเล่นน้ำ ตอนนี้ทุกคนเร่งมือมากๆ เพราะว่าเราจะไปเล่นน้ำ <laughs> เด็กบอกว่าถึงอกเลย เออ ไม่รู้อกเด็กหรืออกเราอ่ะ แต่ว่าไปดูเอาเองด้วยตาเราดีกว่านะฮะ ของเล่นชิ้นนี้สามัคคีกันที่สุด เพราะว่ารีบทำเวลาจะไปเล่นน้ำ คนละสีสองสีมันก็สวยด้วย อ่า หลายๆสีสวยขึ้น เป็นศิลปะนะ ถ้าเกิดว่าคนศิลปะไม่ลึกซึ้งจะดูไม่ออก
ใช่
เออ <laughs>
ผมคำนวณไว้แล้วพี่ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
ดูหน้าคนทานิดนึง เออ เผื่อ เผื่อใครจะยืมตัวไปทาสีที่บ้านนะครับ คุณจะได้สีสันแบบไล่สีเฉดสี
นี่ผม นี่ผมไม่ได้คุยนะพี่ อยากให้ผม
เออ <laughs>